อร์รารี่หมวกฟ้าเรดบลูหมวกชมพู
น่ารัก
จากคลิปที่แล้วเราได้นำเสนอหมวกเฟอร์รารี่สีฟ้าตรา เอช พี ไป
มีคนสนใจเยอะมาก
ของมันสวยของมันดีจริงๆ มองไปมองมาก็อยากได้สีชมพูบ้าง
ก็เพราะว่านี่มันถึงเวลา deadline แล้ว
ซึ่งคู่แข่งตัวเต็งของ Ferrari อย่าง Oracle Red Bull Racing ก็มีมาเสิร์ฟสีชมพูน่ารักมากสีขาวๆครีมๆถูกต้อง
พูด
และอีกชมพูหนึ่งคือหมวกพิเศษของสนามไมอามี่ปี
หมวก
สองพันยี่สิบห้า นี้ Limited Edition อีกแล้ว เป็นหมวก visor ผ้านุ่มๆ ขอบขาวสีชมพูพีชพีชโคตรจะน่ารัก ใส่ตีกบตีกอล์ฟได้ อีกใบไมอามี่เป็นสีเขียวอ่อนขอบขาว
รุ่น Daddy Max
ก็จะมีสปอนเซอร์เยอะหน่อยเต็มหมวกเลยสำคัญเลยคือมีเบอร์หนึ่งซึ่งคนที่จะใช้เลขหนึ่งเป็นเลขรถได้เนี่ยจะต้องเป็นแชมป์โลกปีที่แล้วเท่านั้น
ที่ ซึ่ง
แปลว่าอะไร แปลว่าเราควรรีบซื้อเก็บไว้ก่อนแม็กจะต้องเปลี่ยนเลข ชมพูแล้วเขียวแล้วต่อไปม่วงค่ะ สาบานว่านี่ทีมเรดบูลทีมแมดแม็กอะทำหมวกสีพาสเทลมาน่ารักจิ้มลิ้มเหมือนน้องโยกิเลย
เก่งอ่ะ
ใครสนใจพรีหมวกรายละเอียดด้านล่างเลย